สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สิบเก้านะคะ สวัสดีวันที่สิบเก้าตุลานะจ๊ะสองห้าหกสี่ วันนี้เราจะพามา ดูน้ำนะคะ นะแล้วก็จะมาให้อาหารปลากันที่หน้าบ้านเลยนะคะ เพราะตอนนี้คือ หลังจากเมื่อสองวันก่อนน้ำลงมีพายุเข้านะคะ ก็ทำให้น้ำขึ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันดีกว่า ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ดูหัวบันไดบ้าน จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม นี่นะคะ เป็นบริเวณรอบๆ ตามเครือบ้านนะคะ ก็จะใช้เรือสัญจร ก่อนที่จะออกไปถนนใหญ่กันนะคะ จะประมาณนี้ นะคะ ใช้การเดินทางออกไปข้างนอกถนนนะคะ ก็คือ ใช้เรือจ้า น้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ กับบันไดนี่ น้ำกำลังขึ้นนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นทรงตัวแล้ว นะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาดูกันดีกว่า พอดีว่าเด็กกินไม่หมดนะคะ ต่อมแต้มต่อมแต้ม เห็นกันไหมคะทุกคน นี่ปลาที่เห็นอยู่นั้นคือปลาซิวนะคะ รู้จักกันไหม นี่ ให้อาหารหน้าบ้านค่ะ คลิปนี้นะคะ ให้อาหารหน้าบ้านค่ะ วันนี้ อาหารเจด้วยนะคะ นี่เลยค่ะสแน็คแจ็ค <laughs> ไม่ได้โปรโมทให้เขานะ แต่ว่ากินนะคะ คนก็ชอบ ปลาก็ชอบค่ะทุกคน กินวาซาบิวะเนี่ย กินอะไรวะเนี่ย นะโนริวาซาบิเอาสิ มาที่นี่ไม่เหงา ฮัลโหล
เนี่ย
มาแล้ว
เนี่ย
นี่มาให้อาหารปลากับแม่ปะล่ะ หาพอ นะ น้อง เอา ไม่สนใจแล้วค่ะทุกคน จากเมื่อกี้นะคะ เรามาต่อให้อาหารปลากันต่อนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันต่อ อ่า เบาๆ
ไปละลงลง
เถอะ
ลงทำไมอ่ะ
ให้อาหารปลา
ไม่หายว่าจะได้แต่น้องอยากทำไม่อยู่อย่างนี้ไปไปไป
เอาดีนี่ไงไม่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  ไม่ น้องก็มานั่งให้กับแม่น้องก็ได้เห็นตัวเองไง
อ๋อนี่นี่ไปไป
หยุดก่อนน้องอ่ะ
ลง
ไม่ลง
ลง
ไม่ลง อ่ะ เบรก เบรก มันได้แค่นั้นแหละ โอเคป่ะ โอเค thank you สวยมาก สวยมาก ไม่ กำลังทะเลาะกับเด็ก กำลังทะเลาะกับเด็กค่ะอ่ะปล่อยเลย
นี่จับจับจับขนม
นี่จับขนมจับน้องด้วย
นี่
สวัสดีครับก่อน อืม
อมู
อืม อามูด
อะไรวะเอ อะไรวะเอ
นี่
อะไรวะเอเออะไรอะไรเออะไรอะไรเอเออะไรอะไรเอ
ร้องเสียงดังแล้วน่ะ ให้อาหารปลาครับ ตอนนี้ต้องให้อาหารปลากันนะครับ ตอนนี้น้ำมัน ตอนนี้น้ำมันนี่ เห็นไหมคะ ตอมแตมตอมแตม เสียงดังมาก เสียงปลาดังมาก อืม ว้าว ว้าว ปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลาเยอะมากเลยคุณดู เห็นเปล่า อืม อืม นี่นะคะ นะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยในช่องพี่ภูมิใจกับน้องพอใจด้วยนะคะ ถือว่าเป็นแรงกำลังใจนะคะ ตอนนี้ยอดคนดูมีมาแล้ว ขอยอดคนไลค์ แล้วก็ขอคนติดตามด้วย เพื่อเป็นผลงานให้กับน้องๆนะคะ กับพวกเราด้วยนะ น้องพอใจ โอเคนะคะ นะคะ ยังไงคลิปนี้ขอจบก่อนวันนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ